วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจโทวรวัฒน์ วนครบัญชา ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้สั่งการให้มีการตรวจสอบการกระทำความผิดตามสื่อสังคมออนไลน์ ระดมกวาดล้างอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่งขบวนการซื้อขายซิมผีบัญชีม้า สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบสวนติดตามพฤติกรรมของสมาชิกกลุ่ม Facebook ซิมซิม ซึ่งตรวจพบการซื้อขายซิมโทรศัพท์ที่ถูกลงทะเบียนแล้วโดยบุคคลอื่น ซึ่งมีผู้ใช้ Facebook ชื่อคุณนุ่นเบอร์มงคล ได้ทำการโพสต์ข้อความระบุว่า ดี แท็ก ลงทะเบียนไม่เปิดเบอร์มี สามร้อย เบอร์ เจ้าหน้าที่จึงได้ออกอุบายติดต่อขอซื้อซิมโทรศัพท์ดังกล่าว โดยผู้ต้องหาแจ้งให้ชำระเงินเข้าบัญชีธนาคาร ชื่อบัญชี นางสาววรภาชาบุญเล่ กระทั่งได้เข้ารับพัสดุจึงตรวจสอบพบว่าเป็นซิมการ์ดที่ถูกลงทะเบียนด้วยบุคคลอื่นที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ ซึ่งถูกส่งมาจากบ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลทรงยาง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร จากการตรวจสอบพบว่าเป็นที่อยู่ของนางสาววรภาชา โดยข้อมูลตรงกับชื่อบัญชีและข้อมูลที่ให้ไว้ในการจัดส่งพัสดุ ต่อมาในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจตรีสถิตพรหมอุทัย ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สาม ได้สั่งการให้พันตำรวจเอกมรกตแสงสาคู ผู้กำกับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรม สาม เร่งนำทีมสืบสวนสอบสวนพร้อมออกหมายค้นศาลจังหวัดยโสธรเข้าทำการตรวจค้นบ้านพักหลังดังกล่าว โดยพบนางสาววรภาชาแสดงตัวเป็นเจ้าของบ้านและนำตรวจค้น ผลจากการตรวจค้นพบซิมการ์ดโทรศัพท์พร้อมหมายเลขเบอร์โทรศัพท์จำนวน ยี่สิบหก ซิมการ์ด และตรวจพบกล่องพัสดุบรรจุหีบห่อเตรียมส่งสินค้าให้ลูกค้า โดยจ่าหน้าซองผู้ต้องหาในซองผู้ส่ง โดยภายในยังพบซิมการ์ดโทรศัพท์อีกจำนวน หก ซิม ทางด้านพันตำรวจเอกมรกตกล่าวว่า จากการตรวจสอบซิมทั้งหมดพบว่ามีการลงทะเบียนเป็นชื่อบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ชื่อนางสาววรภาชา อีกทั้งยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้โดยไม่ทราบว่าเป็นผู้ใด ทั้งยังพบบัญชีธนาคารที่เป็นชื่อเจ้าของบัญชี ซึ่งตรงกับชื่อบัญชีที่ใช้ในการกระทำความผิด เจ้าหน้าที่จึงได้จับกุมตัวนางสาววรภาชาบุญเล่อายุ สามสิบห้า ปีชาวจังหวัดยโสธรในฐานความผิดเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อหรือขายหมายเลขโทรศัพท์สำหรับบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งลงทะเบียนผู้ใช้บริการในนามของบุคคลใดบุคคลหนึ่งแล้ว แต่ไม่สามารถระบุผู้ใช้บริการได้ พร้อมด้วยของกลางบัญชีธนาคารโทรศัพท์เคลื่อนที่และซิมการ์ดที่ลงทะเบียนพร้อมใช้อีกจำนวนหลายรายการ จึงได้นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป